มือที่เปื้อนเลือดและคำตอบที่ไม่มีใครเชื่อ เรื่องจริงของ Ignaz Semmelweis มันเริ่มต้นจากเสียงร้องของหญิงสาวคนหนึ่งในห้องคลอด เธอไม่ได้ร้องเพราะความเจ็บจากการให้กำเนิดชีวิตใหม่ แต่เป็นเสียงร้องครั้งสุดท้ายก่อนที่ชีวิตของเธอจะดับลงอย่างเงียบงันในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา Ignaz Semmelweis ยืนเงียบอยู่ตรงมุมห้อง เขามองดูหญิงสาวคนนั้นจากไป พร้อมกับความสงสัยที่กัดกินหัวใจเขามาหลายเดือน ทำไมผู้หญิงถึงเสียชีวิตหลังคลอดมากขนาดนี้ ในโรงพยาบาลใหญ่ในกรุงเวียนนาปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่ทันสมัยที่สุดในยุโรป อัตราการเสียชีวิตของหญิงที่คลอดบุตรอยู่ในระดับที่สูงจนน่าตกใจ หญิงสาวหลายร้อยคนเสียชีวิตภายในไม่กี่วันหลังคลอด ทั้งที่สุขภาพแข็งแรงไม่มีสัญญาณของโรค แพทย์รุ่นใหญ่ของยุคนั้นอธิบายว่าเป็นโชคชะตา หรือบางคนก็ว่าเป็นการลงโทษจากพระเจ้า แต่เซมเมลไวส์ไม่เชื่อ เขาเริ่มจดบันทึกข้อมูลอย่างละเอียด ทั้งชื่อคนไข้ วันที่คลอด ผู้ที่ทำคลอด ลักษณะการปรากฏ และช่วงเวลาการเสียชีวิต เขาเริ่มสังเกตบางอย่างที่คนอื่นมองข้าม ห้องคลอดในโรงพยาบาลแห่งนี้มีสองปีก ปีกหนึ่งดูแลโดยพยาบาลหญิง อีกปีกหนึ่งดูแลโดยนักศึกษาแพทย์และอาจารย์แพทย์ และเขาพบว่าอัตราการเสียชีวิตในปีกของนักศึกษาแพทย์สูงกว่ามาก เขาเริ่มตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาก็พบความจริงที่น่าตกใจ นักศึกษาแพทย์เหล่านี้มักทำการผ่าศพเพื่อการเรียนรู้ในตอนเช้า จากนั้นก็เดินเข้าไปทำคลอดโดยไม่ล้างมือ ในยุคนั้นคำว่าเชื้อโรคยังไม่เป็นที่รู้จัก ไม่มีใครรู้จักแบคทีเรีย เซมเมลไวส์เริ่มสงสัยว่าบางสิ่งบางอย่างจากศพได้ติดมากับมือของนักศึกษาแพทย์ เขาจึงสั่งให้ทุกคนล้างมือด้วยน้ำปูนคลอไรด์ซึ่งมีกลิ่นฉุนและกัดผิว แต่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อ ผลลัพธ์น่าทึ่ง อัตราการเสียชีวิตลดลงอย่างทันตาเห็น จากเกือบหนึ่งในห้าเหลือเพียงหนึ่งในหนึ่งร้อย มันคือชัยชนะของเหตุผลเหนือความเชื่อดั้งเดิม แต่น่าเศร้าที่ไม่มีใครฟังเขา เพื่อนร่วมงานของเขารู้สึกว่าเขากำลังกล่าวหาว่าแพทย์เป็นฆาตกรโดยไม่ตั้งใจ นักวิชาการอาวุโสกล่าวว่า จะให้เราล้างมือทุกครั้งก่อนตรวจคนไข้เนี่ยนะ เขาถูกลดบทบาท ถูกปฏิเสธไม่ให้ตีพิมพ์บทความในวารสารทางการแพทย์ และถูกกันออกจากวงสนทนาวิชาการ แต่เซเมไวส์ไม่ยอมแพ้ เขาเริ่มเขียนจดหมาย เปิดเผยข้อมูล เขียนบทความด้วยภาษาที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาเรียกร้องให้แพทย์ทั้งยุโรปล้างมือก่อนจับชีวิต แต่กลับถูกมองว่าเป็นพวกหลงตัวเอง วิกลจริต และบ้าคลั่ง เขาเริ่มมีอาการซึมเศร้า มีความเครียดเรื้อรัง และถูกมองว่าเป็นบุคคลอันตราย ในที่สุด เขาถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลจิตเวช ที่นั่นในสถานที่ที่เขาไม่ควรไปอยู่ เขาเสียชีวิตจากการติดเชื้อในบาดแผลที่มือ เขาเสียชีวิตด้วยสาเหตุที่เขาเตือนโลกมาทั้งชีวิต แต่หลังจากนั้น สามสิบ ปี โลกเริ่มเปลี่ยน ลุยส์ พาสเตอร์ พิสูจน์การมีอยู่ของจุลินทรีย์ โจเซฟ ลิสเตอร์ ใช้หลักฆ่าเชื้อก่อนการผ่าตัด แนวคิดการล้างมือแพร่กระจายไปทั่วโลก โรงพยาบาลในทุกประเทศล้างมือก่อนตรวจคนไข้ และชื่อของ Ignaz Semmelweis ได้รับการยอมรับว่าเป็นบิดาแห่งการควบคุมการติดเชื้อ แต่ในช่วงที่เขามีชีวิตอยู่ เขาคือชายที่โลกไม่ต้องการฟัง วันนี้เราล้างมือโดยไม่รู้ว่าเคยมีคนคนหนึ่งที่ต้องต่อสู้ทั้งชีวิต เพื่อให้คนทั้งโลกทำสิ่งเรียบง่ายนั้น บางครั้งสิ่งที่เรียบง่ายที่สุดกลับเป็นสิ่งที่คนมองข้ามที่สุด และบางครั้งผู้ที่เห็นความจริงก่อนใคร ก็ต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิตท่ามกลางความเข้าใจผิด บทเรียนจากชีวิตของ Ignaz Semmelweis ความจริงบางอย่างมาเร็วเกินไปกว่าที่โลกจะเข้าใจ คนที่พูดสิ่งที่ไม่มีใครอยากฟังมักถูกปิดปากเสมอ แต่อย่าหยุดเชื่อในสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะไม่มีใครฟัง บางครั้งความเปลี่ยนแปลงอาจไม่ได้เกิดขึ้นในรุ่นเรา แต่ต้องเริ่มต้นจากใครสักคนเสมอ